สวัสดีครับ พบกับรายการเทรดคริปโตครับ วันนี้จะพูดถึงปัจจัยหลักๆที่มีผลต่อราคา Bitcoin หรือ BTC ครับ 5 ปัจจัยหลัก ที่มีผลต่อราคา BTC ที่ทำให้ Bitcoin พุ่งแรงในช่วงนี้นะครับ 5 สาเหตุหลักที่เกิดจากทำให้ราคาพุ่งสูงขึ้น 1. เกิดจากการอนุมัติกระแสการอนุมัติ Bitcoin Spot ETF ของ BlackRock ที่กำลังใกล้เข้ามา 2. เกิดจากศาลไฟเขียวให้ Grayscale ยื่นขอจัดตั้ง Bitcoin ETF อีกครั้ง หลังจากที่ศาลได้ยกคำร้องขอจัดตั้ง Bitcoin ETF ที่ผ่านมา 3. เกิดจากนักเทรด Bitcoin สายช็อตถูกบีบให้ปิด position หลังจากที่ราคา Bitcoin พุ่งขึ้นสูงขึ้นทำให้มีเกินล้างพอร์ตสายช็อต 4 เกิดจากการซื้อ TWAP และ Coinbase ของพรีเมียมลักษณะการซื้อเป็นการซื้อเพื่อเก็บสะสม ที่ไม่ส่งผลต่อราคามากนักในช่วงขาขึ้นครับ 5 เกิดจาก Max Plan สลับ Gamma Short ในตลาดออปชั่น ที่มีผลต่อทิศทางของราคา Bitcoin ในการทำการซื้อขายฟิวเจอร์ ซึ่งส่งผลให้เกิดการขึ้นของราคาของ Bitcoin ครับ ซึ่งข่าวมาจาก siamblockchain.com ครับ นี่คือ 5 ปัจจัย 5 สาเหตุที่ทำให้ราคา Bitcoin พุ่งสูงขึ้น แต่ระดับที่ 35,280 ดอลลาร์ ซึ่งข่าวหลักมาจากกระแสการอนุมัติ Bitcoin Spot ETF ของ BlackRock ที่มีผลต่อราคา Bitcoin พุ่งสูงขึ้นในช่วงนี้ครับ